สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้เนาะเราจะยังใช้โปรแกรม Ibis Paint นะคะ ที่เอาไว้วาดรูประบายสีกันอยู่นะคะ โดยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะพาเด็กๆเนี่ยไปรู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปใช้โปรแกรม Ibis Paint กันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเทคโนโลยีใหม่ๆที่คุณครูจะให้เด็กๆดูเนี่ยเด็กๆรู้จักอะไรกันบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูรูปแรกกันเลย ให้เด็กๆทายนะว่ามันคือรูปอะไร อ่ารูปแรกมาแล้วเด็กๆคิดว่ารูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย เขาเรียกมันว่าอะไรเอ่ย นี่มีหุ่นยนต์ใช่ไหม มีถาดเสิร์ฟอาหารอยู่ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่เนาะ ก็คือหุ่นยนต์ที่เอาไว้เสิร์ฟอาหาร ในประเทศไทยเริ่มจะมีแล้วนะคะ หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารเนาะ เช่นใน เอ็ม เค แบบนี้เนาะ แต่ว่ารูปลักษณ์เนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมือนหุ่นยนต์แบบนี้เป๊ะๆนะคะ แต่มันก็เริ่มมีแล้วเนาะ ที่มันจะเดินไปเสิร์ฟอาหารให้เราที่โต๊ะเองเลยใช่ไหม คนเนี่ยพนักงานเนี่ยไม่ต้องเดินไปเสิร์ฟแล้วเนาะ เราก็ใช้หุ่นยนต์แทนได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวดูรูปต่อไปรูปที่สองขึ้นมาแล้ว อันนี้คิดว่าเด็กๆน่าจะเคยเห็นกันนะคะ รูปนี้คือรูปอะไรคะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าโดรนเนาะ โดรนเนี่ยมันจะเอาไว้ถ่ายภาพที่อยู่มุมสูงเนาะ เราก็จะเห็นภาพในมุมสูงนะคะ และโดรนเนี่ยเด็กๆเขาสามารถใช้ในทางการเกษตรได้ด้วยนะคะ บางคนเนี่ยเขาก็เอาไปดัดแปลงก็คือ ทำเป็นที่แบบว่าพ่นยา อ่า ฉีดยาให้สวนผลไม้แบบนี้นะคะ มันก็จะฉีดจากมุมสูงลงมานะคะ เป็นการประหยัดแรงงานคนไปด้วยใช่ไหมอ่า รูปต่อไปนะคะ อันนี้เนี่ยเด็กๆอาจจะยังไม่คุ้นเคย อาจจะยังไม่เคยเห็น โอ้โห มันคืออะไรเนี่ย รูปทรงมันแปลกๆเลยใช่ไหม อ่า อันนี้เนี่ยเด็กๆคะ ให้ทายว่ามันคืออะไรเนาะ คำตอบก็คือมันเป็นรถยนต์ที่ไร้คนขับนะ รถยนต์เนี่ยหน้าตามันจะแปลกๆหน่อยเนาะ รถยนต์ไร้คนขับก็คือมันเนี่ยจะขับให้เราอัตโนมัติเลย เห็นในรูปไหม รูปข้างล่างตรงนี้เนี่ย เห็นไหมคนเนี่ยนั่งอยู่บนรถไม่ต้องจับเลย ไม่ต้องจับพวงมาลัยเลยนะคะ ก็ดูหนังสือชิลๆได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยยังไม่มีในประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยยังไม่มี แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยเขาก็เริ่มจะมีกันแล้วนะคะ รถยนต์ไร้คนขับเนาะ รูปต่อไป อ่า อันนี้เด็กๆต้องเคยเห็นแน่นอนเลย บ้านหลายๆคนอาจจะมีนะคะ อันนี้เนี่ยคือเครื่องดูดฝุ่นนะคะ เครื่องดูดฝุ่นอันนี้มันเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบอัตโนมัติอัจฉริยะใช่ไหม ก็คือแค่เราเปิดเครื่องเนี่ย เครื่องดูดฝุ่นมันก็จะทำงาน ก็คือมันก็จะ เดินไปทั่วบ้านของเราดูดฝุ่นตลอดเวลาใช่ไหม ถ้าตรงไหนมีฝุ่นมันก็จะไปดูดนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือพวกเทคโนโลยีใหม่ๆที่เขาประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาเนาะเด็กๆ เพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยอำนวยความสะดวกนะคะ มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้นอ่ะ แล้วคุณครูจะถามเด็กๆว่า พวกเทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้เนี่ยมันทำงานได้ยังไง อ่า มันจะทำงานได้ก็คือต้องมีคนเนี่ยเป็นคนคิดค้นใช่ไหม แล้วก็เป็นคนเขียนคำสั่งให้มันทำงานอ่ะว่า จะต้องทำงานแบบนี้นะ ก็คือถ้ามีฝุ่นอยู่ตรงนั้น เราก็จะไปเก็บ อ่ะไปดูดฝุ่นเนาะให้มันสะอาดนะคะ โดยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยสวมบทบาทนะคะ เป็นหุ่นยนต์ที่ทำงานตามคำสั่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคำสั่งมาให้ ให้เด็กๆเนี่ยฝึกเป็นนักเขียนโปรแกรมกระดาษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง นักเขียนโปรแกรมกระดาษนี้คุณครูจะมีช่องตารางแบบนี้มาให้นะคะ เด็กๆเนาะ มีตัวเลขตั้งแต่ ศูนย์ถึงเก้าเลยนะคะ โดยแต่ละ เลขเนี่ยคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยเติมสีเข้าไปนะคะ ดูคำสั่งโปรแกรมข้างล่างเขาจะมีคำสั่งมาให้เรา โดยเราเนี่ยจะต้องทำตามคำสั่งของโปรแกรมเขานะคะ เป็นการฝึกการทำตามคำสั่งไปด้วย สวมบทบาทเป็นหุ่นยนต์ไปด้วยอ่า โดยตัวเลขหนึ่งเนี่ย นะคะ ที่มีเลขหนึ่งอยู่ ให้เด็กๆเนี่ยเติมสีดำลงไปนะคะ ส่วน รูปสี่เหลี่ยมที่มีเลขสองอยู่ ให้เราเติมสีน้ำตาล รูปสี่เหลี่ยมที่มีเลขสามอยู่ ให้เราเติมสีเหลือง รูปสี่เหลี่ยมที่มีเลขสี่อยู่ ให้เติมสีส้ม รูปที่มีเลขห้าอยู่ ให้เติมสีแดง นะคะ เลขที่มี เลขหกอยู่นะคะ ให้เติมสีชมพู เลขเจ็ดนะคะ ให้เติมสีฟ้า เลขแปดให้เติมสีเขียว เลขเก้านะคะ เติมสีม่วง นอกจากนั้นเนี่ยให้เติมสีขาวก็คือเลขศูนย์ให้เติมสีขาว ตรงเลขศูนย์เติมสีขาวนะคะ เด็กๆไม่ต้องเติมก็ได้เนาะ เพราะว่ามันยังไงเติมไปมันก็จะเห็นเป็นสีขาวอยู่นะคะ เราไม่ต้องเติมก็ได้เนาะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ เวลาเราเติมไปแล้ว มันจะได้อะไรใช่ไหม เด็กๆงง เวลาที่เราเติมไปเนาะ นี่อันนี้จะเป็นตัวอย่าง มันก็จะได้ออกมาเป็นรูปภาพนะคะ เห็นไหม จากช่องสี่เหลี่ยมเยอะๆ หลายๆช่องเนี่ย พอเราเติมสีเข้าไป มันก็จะได้ออกมาเป็นรูปภาพต่างๆ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆคอยดูนะว่าของเด็กๆเนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปอะไรนะคะ อ่า โดยเด็กๆต้องดูคำสั่งนะ คำสั่งให้ดีนะคะ ตรงนี้เนาะ ว่าแต่ละช่องเขาให้เติมสีอะไรบ้างนะคะ นอกจากเด็กๆได้เรียนรู้การทำตามคำสั่งของโปรแกรมไปแล้วนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้อีกอย่างก็คือ พิกเซล เคยได้ยินหรือเปล่าเด็กๆ พิกเซลก็คือชิ้นส่วนสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ เล็กๆเหมือนรูปภาพเนี่ย มันเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆใช่ไหม มารวมกันนะคะ ก็จะได้เป็นรูปภาพต่างๆเนาะ พิกเซลนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้ดูตัวอย่างอันนี้ของพิกเซลนะคะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นพวกโฆษณา พวกกล้องอะไรอย่างนี้ เขาจะมีแบบบอกว่ากล้องเนี่ยมีความชัดกี่ล้านพิกเซลประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ ถ้าหากมีโจรนะ ขึ้นบ้านของลูกหมูสามตัว แล้วเด็กๆคอยมาดูนะว่าบ้านหลังไหนเนี่ยที่จะจับโจรได้ใช่ไหม แต่ละหลังเนี่ยมันจะมีกล้องวงจรปิดอยู่ แต่ว่าความชัดของแต่ละบ้านนะคะ มันไม่เท่ากันเนาะ เดี๋ยวมาดูบ้านลูกหมูตัวที่หนึ่งตรงนี้ ลูกหมูตัวที่หนึ่งเนี่ยกล้องที่บ้านเนี่ย กล้องวงจรปิดที่บ้านมีความชัดสองล้านพิกเซล นี่รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ อ่า ส่วนลูกหมูตัวที่สอง บ้านเนี่ยติดกล้องวงจรปิดที่มีความละเอียดแค่หนึ่งล้านพิกเซล อ่า เปรียบเทียบกันสองอันนี้อันไหนชัดกว่ากัน อ่า บ้านลูกหมูตัวที่หนึ่งชัดกว่าใช่ไหม เพราะว่าบ้านลูกหมูตัวที่หนึ่งมีสองล้านพิกเซล อ่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูลูกหมูตัวที่สาม บ้านของลูกหมูตัวที่สามเนี่ย ติดกล้องความชัด ยี่สิบเก้า ล้านพิกเซลเลย อ่ะ แล้วดูภาพที่ได้มาเป็นไง ชัดมากใช่ไหมคะ ยิ่งตัวเลขมากใช่ไหม ความชัดมันก็จะยิ่งสูงขึ้นเนาะ อ่ะ เด็กๆคิดว่าลูกหมูบ้านลูกหมูตัวไหนเนี่ยที่จะจับโจรได้ได้ก่อนเลย อ่า คำตอบก็คือลูกหมูตัวที่สามอันนี้เนาะ เพราะว่ากล้องเนี่ยจะมีความคมชัดมากกว่านะคะ ยี่สิบเก้า ล้านพิกเซล อ่า อันนี้เราก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับพิกเซลไปด้วยนะคะ ก็คือสี่เหลี่ยมเล็กๆมารวมกันเนี่ย มันก็จะได้ออกมาเป็นรูปภาพ นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตวิธีการทำใบงานอันนี้เนาะ ผ่านแอป Ibis Paint นะคะ ว่าเราจะนำรูปภาพเนี่ยเข้าไปแล้วก็เติมสีเข้าไปยังไงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
สำหรับนักเรียนคนใดนะคะที่ดาวน์โหลดแอปไม่ได้จริงๆนะคะ และถ้าบ้านของนักเรียนมีเครื่องปริ้นนะคะ นักเรียนสามารถปริ้นแล้วก็เอาสีมาระบายตามช่องได้นะคะ หรืออีกหนึ่งวิธีนะคะก็คือการระบายสีใน Line ได้เลยเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูนะคะ หลังจาก เราระบายในแอป Ibis Paint เนาะ วิธีระบายใน Line จะอยู่ข้างหลังสุดนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูวิธีการนำเข้าใบงานนะคะ นักเขียนโปรแกรมกระดาษเนี่ยไปทำในแอป Ibis Paint อย่างไรเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ คุณครูจะส่งรูปใบงานเนี่ยไปให้เด็กๆในไลน์กลุ่มวิทยาการคำนวณนะคะ ของแต่ละห้องเนาะ ให้เรานะคะเข้าไปในไลน์กลุ่มเลยนะคะ คุณครูจะสร้างอัลบั้มไว้แบบนี้นะคะ รูปภาพใบงานเนี่ยจะอยู่ข้างในให้เด็กๆนะคะ คลิกเข้าไปในรูปอัลบั้มเลยอ่ะจิ้มไปเลย นี่มีอยู่หนึ่งรูปก็คลิกเข้าไปที่รูปที่คุณครูส่งให้เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีลูกศรชี้ลงอยู่ข้างล่างนะคะ ก็คืออยู่ด้านขวามือมุมข้างล่างเลยนะคะ ให้เรากดก่อนเพื่อบันทึกรูปภาพนี่มันจะขึ้นเครื่องหมายถูกมาเมื่อกี้เนาะ แบบนี้ก็คือเราเนี่ยบันทึกรูปภาพได้แล้วนะคะ ต่อไปเมื่อเด็กๆบันทึกรูปภาพได้แล้วนะคะ ให้เราไปเปิดแอป Ibis Paint ขึ้นมาเลย คลิกที่แอป Ibis Paint เนาะ อ่ะอันนี้เนี่ยพอเข้ามาเราก็จะเจอหน้านี้นะคะ เหมือนเดิมให้เราเลือกที่รูปพู่กันนะคะ แกลเลอรี่ของฉัน หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดที่เครื่องหมายบวกที่อยู่มุมข้างล่างเนาะ เครื่องหมายบวกเหมือนที่เราจะสร้างกระดาษขึ้นมานะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยให้เด็กๆเนี่ยเลือกอันแรกเลยก็คือที่เป็นรูปกล้องอ่ะมันมีอยู่อันเดียวเลยอยู่ข้างบนสุดเลยที่เป็นรูปกล้องนะคะ ก็คือนำเข้ารูปภาพ สังเกตที่รูปกล้องนะคะ แล้วก็คลิกที่รูปกล้อง ถ้าใครทำครั้งแรกมันจะขึ้นมาแบบนี้ก็คือเป็นการถามว่าเราเนี่ยจะอนุญาตให้แอป Ibis Paint เนี่ยเข้าถึงรูปภาพของเราหรือไม่นะคะ ให้เรากดอนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพทั้งหมดนะคะ อันที่สองเนาะ อ่ะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นรูปภาพแบบนี้มาให้เราเลือกนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเลือกไปที่รูปใบงานของเราเมื่อกี้เนาะจิ้มที่รูปใบงานเลย มันจะขึ้นแบบนี้มานะคะ เด็กๆ ให้เราเนี่ยกดโอเคนะคะ กดโอเคนะคะ อ่ะมันก็จะขึ้นมามีเครื่องหมายถูกกับเครื่องหมายกากบาทอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ให้เราเลือกเครื่องหมายถูกนะคะ อ่ะ เท่านี้เนี่ยก็คือถือว่าสำเร็จแล้วนะคะ ลำดับต่อไปเราจะเทสีลงไปในช่องสี่เหลี่ยมได้อย่างไรนะคะ อ่ะให้เด็กๆเนี่ย เลือกที่ถังสีก่อนนะคะ เพื่อจะได้เทสีเข้าไปในช่องสี่เหลี่ยมแต่ละหมายเลขนะคะ ให้เราดูก่อนว่า เขาให้เราเทสีอะไรบ้างเนาะ เริ่มจากหมายเลขหนึ่งก่อนเลยก็ได้นะคะ เรียงไปตามลำดับเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ศูนย์นะคะ หมายเลขหนึ่งเขาให้เราเติมสีดำ อ่ะ เติมสีดำใช่ไหม เราก็เลือกที่รูปพู่กันก่อนนะคะ ถ้าในโทรศัพท์เนาะ หนูต้องเลือกที่รูปพู่กันอันที่สองค่ะ อยู่ข้างล่างนะคะ หลังจากนั้นเลือกที่ถังสี อ่ะแล้วเราจะเปลี่ยนสีก็คือเปลี่ยนที่รูปสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างๆวงกลมที่มีสีหลายๆสีตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเนาะ แล้วก็เลือกเป็นสีดำ สีดำเนี่ย สีแต่ละสีเนี่ย เราจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้เนาะ แบบว่าเราไม่ต้องเอาเป๊ะเหมือนของคุณครูก็ได้นะคะ ก็คือเราสามารถปรับสีแบบว่าเป็นสีเขียว ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีเขียวอ่อนหรือสีเขียวเข้มแบบนี้นะคะ เราจะใช้สีเขียวแบบไหนก็ได้เนาะ อ่ะ หมายเลขหนึ่งคือสีดำ กดเปลี่ยนสีก็คือเข้ามาในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เลือกสีดำ กดย่อลงเนาะ ลูกศรชี้ลงข้างล่างสองอันตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็เอานิ้วของเราเนี่ยจิ้มลงไปในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ เราก็หาก่อน หมายเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนนะ เราก็จิ้มลงไปแบบนี้นะคะ ถ้าเราจิ้มผิดใช่ไหม สมมติจิ้มผิดแบบนี้ เราก็กดเครื่องหมายย้อนกลับค่ะเด็กๆ เครื่องหมายย้อนกลับอยู่ตรงนี้ นี่ กดย้อนกลับได้ เห็นไหม ระบายสีผิดแค่กดย้อนกลับนะคะ สำคัญก็คือเด็กๆต้องเลือกถังสีก่อนนะคะ มันถึงจะเติมลงไปในช่องสี่เหลี่ยมได้นะคะ แบบนี้ ถ้าช่องมันเล็กเด็กๆมองไม่เห็นเราใช้นิ้วขยายเข้าไปนะคะ เอาสองนิ้วขยายเข้าไปแบบนี้ เห็นไหม เลื่อนกระดาษได้ตามที่เราต้องการ หมายเลขหนึ่งสีดำ เราก็ดูไปให้ครบเนาะ ว่ามีเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ อ่ะถ้าสมมติอันนี้เนาะเลขหนึ่งมันอยู่ติดกันหลายๆอันแบบนี้เนี่ยเรียงกันคุณครูก็ลากจิ้มแค่ช่องเดียวแล้วคุณครูก็ลากยาวแบบนี้เลยนะคะ เราทำแบบนี้ได้เนาะ อ่ะ หมายเลขหนึ่งครบแล้ว ต่อไปเป็นหมายเลขสอง หมายเลขสองเขาให้เติมสีอะไรคะเด็กๆ หมายเลขสองเติมสีน้ำตาลเนาะ เราก็มาเปลี่ยนสีให้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เปลี่ยนสีก็คือคลิกเข้าไปในช่องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม เลือกเป็นสีน้ำตาล อ่ะถ้าเกิดเราไม่ชอบสีน้ำตาลที่แอปเขามีมาให้ เราก็กดเครื่องหมายที่ มันไปด้านชี้ไปด้านซ้ายเนาะ เราปรับได้ อยากได้สีน้ำตาลแบบไหนเนาะ กดย่อลง แล้วก็พยายามดูให้ครบนะคะ หมายเลขสองเนาะ อ่ะเห็นไหมเติมผิดเราก็กดย้อนกลับ นี่แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่ารูปที่เด็กๆระบายสีเติมลงไปเนี่ยมันจะเป็นรูปอะไรเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าใครจะได้เป็นคนแรกนะคะ ว่าเป็นรูปอะไรนะคะ ลำดับต่อไปก็คือคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ย ทำต่อเองนะคะ เด็กๆแค่เปลี่ยนสีตามหมายเลขที่เขากำหนดมาให้เนาะ เช่นหมายเลขสามสีแดงสีเหลืองนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองตรงนี้ อ่ะ เราก็เติมหาหมายเลขสาม หมายเลขสามสีเหลือง บางช่องมันอาจจะเห็นตัวเลขนะคะ เด็กๆไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เราเติมต่อได้เลย ก็คือเด็กๆห้ามเติมผิดหมายเลขนะคะ เราต้องทำตามที่โปรแกรมเขาสั่งมานะว่าแต่ละหมายเลขให้เติมสีอะไร อ่ะ ต่อไปสี หมายเลขสี่เนาะ หมายเลขสี่เติมสีส้ม แล้วก็เปลี่ยนสี เลือกเป็นสีส้ม หาหมายเลขสี่อยู่ตรงไหนบ้างเนาะ อันนี้คุณครูแค่ยกตัวอย่างนะคะ เด็กๆก็ต้องเติมสีให้ครบทุกหมายเลขนะคะ อ่ะ ต่อไปหมายเลขห้าเติมสีแดง แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์เนาะ เติมไป หมายเลขห้าอยู่ตรงไหนบ้าง เราก็ต้องพยายามหาให้เจอก่อนเนาะ สมมติหมายเลขห้าครบแล้ว อ่ะ ต่อไปหมายเลขหกสีชมพู เด็กๆก็คลิกเข้าไปเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู ตรงสีชมพูเนี่ย เด็กๆจะใช้สีชมพูแบบไหนก็ได้นะคะ ไม่ต้อง เป๊ะๆเหมือนของคุณครูนะคะ จะสีชมพูอ่อน สีชมพูพาสเทลนะคะ แล้วแต่เด็กๆเลยเนาะ อ่า นี่ช่องหมายเลขหก อ่า สมมุติหมายเลขหกครบแล้วนะคะ ต่อไปก็คือหมายเลขเจ็ดเติมสีฟ้า เปลี่ยนสีคลิกเข้าไปในรูปสี่เหลี่ยม เลือกเป็นสีฟ้า หมายเลขเจ็ดนี่ โอ้ ถ้าเติมผิดแบบนี้ใช่ไหม กดย้อนกลับค่ะเด็กๆ อ่า เรากดย้อนกลับได้ไม่ต้องตกใจเนาะ อ่า อ่ะ อันนี้ก็คือหมายเลขเจ็ด สมมุติว่าหมายเลขเจ็ดครบแล้วนะคะ เราก็ไปต่อหมายเลขแปดเลย หมายเลขแปดเติมสีเขียว กดเข้าไปในรูปสี่เหลี่ยมเพื่อเปลี่ยนสี อ่า สีเขียวแบบไหนก็ได้นะคะ ถ้าตัวเลขมันอยู่ติดกันแบบนี้เด็กๆก็คือลาก ยาวเลย มันก็จะไปเนาะ หรือเราอยากเติมไปทีละช่องแบบนี้ก็ได้ สมมุติหมายเลขแปดครบแล้วนะคะ ต่อไปหมายเลขเก้าสีม่วง อ่า เปลี่ยนสีเหมือนเดิม เลือกเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วง เรียบร้อยครบแล้วนะคะ นี่ ต่อไป นอกเหนือจากนั้นเขาบอกเนาะก็คือสีขาว ตรงสีขาวเนี่ยเด็กๆไม่ต้องเติมก็ได้นะคะ ก็คือเราเติมแค่ถึงหมายเลขเก้าเนาะ สีม่วงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่าจะได้เป็นรูปอะไรนะคะ อ่า เด็กๆนะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามันมีให้เขียนชื่อชั้นเลขที่ตรงนี้เนี่ย เด็กๆสามารถเขียนเลขที่ลงไปได้เลยนะ เราจะเขียนแค่เลขที่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขียนชื่อมันอาจจะยาวเขียนลำบากเนาะ เราก็เปลี่ยนเป็น
ดินสอปากกาเนาะก็คือกดตรงอันแรกเลยที่เอาไว้สลับยางลบกับแปรงนะคะกดสลับให้มันขึ้นเป็นรูปแปรงอันที่สองเนาะอันที่สองจะเป็นรูปแปรงแบบนี้ แล้วเราก็ซูมเข้าไปซูมไปใกล้ๆแบบนี้ก็ได้ หลังจากนั้นเราก็เติมเลขที่ของเราไปเช่นเลขที่สี่สิบแบบนี้นะคะปหนึ่งทับไหนหนึ่งทับแปดแบบนี้นะคะหรือเราจะเติมแค่เลขที่ก็ได้ กดย่อลงให้มันเห็นเต็มๆเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกดบันทึกรูปภาพนะคะวิธีบันทึกก็คือเลือกที่ลูกศรนะคะชี้ไปด้านซ้ายที่อยู่ข้างล่างสุดเลย ด้านขวามือนะคะ กดเข้าไปตรงนี้อ่า ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปมันจะขึ้นมาให้เราเลือกหลายอันเนาะให้เราเลือกอันที่สามก็คือบันทึกเป็น พี เอ็น จี แบบนี้ก็คือบันทึกได้แล้วหลังจากนั้นการส่งงานนะคะ ให้เด็กๆเข้าไปส่งในไลน์กลุ่มของเราเนาะที่คุณครูเคยสร้างอัลบั้มไว้ก็คือนักเขียนโปรแกรมกระดาษนะคะ ให้เราเนี่ยเพิ่มรูปภาพเข้าไปในนี้เลยนะคะคลิกเข้าไปที่อัลบั้มนี่มีเครื่องหมายบวกให้เรากดที่เครื่องหมายบวกนะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกรูปที่เราส่งไปแล้วที่เราทำไปแล้วเมื่อกี้เนาะระบายสีครบแล้วนะคะก็กดต่อไปข้างล่าง กดคำว่าเพิ่มที่อยู่ข้างบนนะคะ แบบนี้เนี่ยเราก็จะส่งงานครบแล้วนะคะ โอเคตรงนี้คุณครูก็ฝากให้เด็กๆนะคะลองกลับไปทำเนาะนักเขียนโปรแกรมกระดาษว่าเด็กๆเนี่ยจะได้เป็นรูปอะไรนะคะ ฝึกการทำตามคำสั่งไปด้วยนะคะ ได้ทักษะการใช้โปรแกรม Ibis Paint ไปด้วยนะคะ นักเรียนคะสำหรับใครเนาะที่เราดาวน์โหลดแอป Ibis Paint ไม่ได้จริงๆแล้วก็บ้านเราไม่มีเครื่องปริ้นใช่ไหมเราเนี่ยสามารถระบายสีใน ไลน์ ได้เลยเนาะเดี๋ยวคุณครูจะพาทำนะคะแต่ว่ามันก็จะลำบากนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยต้องระบายเอาเองมันจะไม่มีถังสีให้เรากดเติมเข้าไปนะคะ อ่าเหมือนเดิมเด็กๆต้องบันทึกรูปภาพก่อนนะรูปใบงานของคุณครูก่อนนะคะกดบันทึกเนาะลูกศรชี้ลงข้างล่างอยู่ด้านขวามือข้างล่างเนาะ อ่ะหลังจากที่เราบันทึกไปแล้วนะคะให้เด็กๆเนี่ยกดตรงเครื่องหมายบวกก่อนเลย เหมือนการส่งงานเนาะกดเครื่องหมายบวก แล้วให้เราจิ้มไปที่รูปภาพของเราให้มันขึ้นแบบนี้เนาะ แล้วข้างๆของลายเนี่ยมันจะมีอยู่ก็คือเป็นรูปดินสออันนี้ นี่ ทันหรือเปล่า อ่ะ อยู่อันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อยู่อันที่ห้าเนาะ เป็นรูปดินสอ ให้เราเลือกที่รูปดินสอก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเด็กๆก็มาเปลี่ยนสีเอาเนาะ มันจะมีวงกลมเนี่ย เป็นวงล้อสีอยู่ด้านซ้ายมืออันแรกเลย อ่ะ เราคลิกเข้าไป แล้วเราก็เลือกเป็นสีดำก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะเติมสี ดำลงไปในช่องหมายเลขหนึ่ง อ่ะ ถ้าช่องมันเล็กใช่ไหมเด็กๆ เราก็ซูมเข้าไปได้ เห็นไหม เอาสองนิ้วซูมเข้าไป ซูมเข้าซูมออกแบบนี้ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเด็กๆสามารถปรับขนาดของดินสอได้เนาะ ก็คือมันจะมีวงกลมอยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ เราสามารถเลื่อนได้ อ่ะ ทวนเอาประมาณนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็เริ่มระบายสีลงแบบนี้เนาะ เด็กๆต้องพยายามไม่ให้สีเนี่ยมันออกนอกกรอบเนาะ พยายามให้มันออกน้อยที่สุดนะคะ มันจะได้ดูเป็นรูปภาพได้นะคะ ปรับขนาดได้ตามต้องการเลยนะคะ เราก็เริ่มระบายสีไปนะคะ ตามหมายเลขเลย สีดำ หมายเลขหนึ่งสีดำแล้วเนาะ อ่ะ ต่อไปหมายเลขสองเป็นสีอะไร หมายเลขสองสีน้ำตาล เด็กๆก็มาเลื่อนหาสีข้างล่างเนี่ย มันมีหรือเปล่าสีน้ำตาล ถ้ามันไม่มีสีน้ำตาลนะคะ เด็กๆเนาะ เราก็เอาสีที่มันใกล้เคียงกับสีน้ำตาลนะคะ เด็กๆอาจจะเลือกเป็นสีอย่างนี้ก็ได้เนาะ เอาสีที่มันประมาณคล้ายๆน้ำตาล มันอาจจะเป็น อ่า ประมาณน้ำตาลอ่อนแบบนี้เนาะ เราก็ ระบายเข้าไป อันนี้สำหรับใครที่แบบว่าดาวน์โหลดไม่ได้จริงๆเนาะ อ่า นี่แบบนี้นะคะ ค่อยๆระบายไปเนาะ ไม่ให้มันพยายามให้มันออกนอกกรอบน้อยที่สุดนะคะ หมายเลขสามสีเหลืองใช่ไหม เราก็เลื่อนข้างล่างเนี่ย เห็นไหม มีสีเหลือง เราก็เติมไป สีเหลือง ซูมเข้าซูมออกได้เนาะ เพราะว่าช่องมันอาจจะเล็กไปนิดนึง ประมาณนี้นะคะ เราก็ระบายให้ครบทุกช่องนะคะ แต่ว่าสีขาวเนาะเราไม่ต้องระบายนะคะ เมื่อระบายเสร็จแล้วให้เรากดเสร็จสิ้นตรงนี้ อ่า เด็กๆอย่าลืมเขียนเลขที่ด้วยเนาะ คุณครูลืมบอกนะคะ ตรงนี้เนาะ ถ้าเราระบายผิดใช่ไหม มันก็มีปุ่มย้อนกลับที่อยู่ข้างบนตรงนี้เหมือนกันเนี่ย เราก็กดย้อนกลับได้ ไซส์ดินสอเราก็ปรับขนาดได้ มันมีวงกลมบอกอยู่เนาะว่าเราใช้ขนาดไหนอยู่ เราก็เขียนเลขที่ให้คุณครู หรือว่าจะพิมพ์เอาก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมเนาะ เขียนเลขที่ให้คุณครูด้วย หลังจากนั้นนะคะ พอเราระบายครบได้มาเป็นรูปภาพแล้วให้เรากดที่เสร็จสิ้นที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ อ่ะ กดเสร็จสิ้น
หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดต่อไป นี่มันก็จะมีอันนี้ก็คือให้เราเพิ่มรูปภาพเข้าไปเนาะเหมือนการส่งงานเราแล้วก็กดเพิ่ม แบบนี้งานก็เรางานเราก็จะส่งมาได้แล้วนะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะติดปัญหาตรงไหนสามารถถามคุณครูได้เลยในไลน์กลุ่มของเรานะคะ